ไอ้ไอ้น้ำนิ่มจังเลยจ้ะลุงถั่วขนปุกปุย หอมจุ๊บหอมจุ๊บ
จะแบบ
เอาทำไมดื้ออะจ๊ะ
ไม่ทราบแบบนี้ต้องเจอปราณหมันลิมง
เอาจะไปไหนจะพ่อถั่วน้อย
โซฟาหน้าเกรงขาไม่เด็กมันดูเป็นไงไม่กล้าหือเลยสิ
ไอ้ไอ้ก็ตะมุตะมิดีนะ
แบบนี้ต้องเจอปราณตะมุตะมิเป็นไงล่ะชานะ
ไอ้ไอ้เก่งมากเก่งมากแบบนี้ต้องปรบมือให้
ขอบคุณ
เดี๋ยวไปปรบมือให้ใกล้ๆเลยนะจ๊ะลุงถั่ว
ไปไกลๆชิวๆนี่ต้องเจอกระบวนท่าฉบับยิ้มแสง
นี่อย่าเล่นตัวนะ ยิ้มหวานแบบนี้ต้องโดนจุ๊บ
เคลื่อนไหวด้วยพลังเชียร์สีตา
ไอ้ไอ้
เริ่มเชียร์เริ่มเชียร์เฮ้ยพี่โชบาเป็นอะไรอะไปถามแมวงอกนอนเฮ้ยน้องมากวนอีกแล้วเหรอคะโอ้โอนะคนดีคนเก่งไม่ต้องมาวุ่นวายเฮ้ยท่าทางจะโกรธมากเลยนะเนี่ย
ไอ้ไอ้อารมณ์เสียอะไรก็ไม่รู้
มามาโอโอ just relax ค่ะพี่โชบา
เอ้ยขอบคุณเว้ยไอ้ไอ้ just relax relax กับช่องสีจะลุงถั่วจุ๊บจุ๊บ
เอ้ยไม่ relax อะไรทั้งนั้นแหละรำคาญ